สวัสดีครับกลับมาสู่ช่องเลขเด็ดลุงพลนะครับวันนี้ก็จะพามาใช้สูตรเครื่องคิดเลขสูตรใหม่นะครับใช้การได้ง่ายๆเลยได้สี่กับเก้ามานะครับ งวดต่อไปนะครับเก้าสิบแปดลบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ศูนย์รอบต่อไปก็จะเป็นแปดสิบแปดนะครับลบศูนย์ แปดกดเปอร์เซ็นต์ได้เจ็ดกับศูนย์มาเราก็จะเอาไปแทงกันนะครับผมกดสองตัวล่างสิบเก้าประตูนะครับผมใส่เจ็ดกับศูนย์ รอบนี้ก็จะเล่นตัวละสองบาทนะครับผม มารอดูกันว่าจะถูกหรือเปล่า ถูกเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ต่อเนื่องกันเลยนะครับผม ห้ากับสามลบ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้ศูนย์กับสองมานะครับรอบนี้ สิบเก้าตัวนะครับศูนย์กับสอง รอบนี้ก็จะเล่นตัวละสามบาทนะครับมารอดูกันนะฮะ ถูกเข้ามาแล้วนะครับสองร้อยเจ็ดสิบ บาท กลุ่มดีๆมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ไลน์ แอดสามารถโปรนะครับมีที่เดียวเลยแอดกันมาเยอะๆนะครับผม หวย สล็อตคาสิโนออนไลน์ สามารถโปรสามารถโปร แอดมาได้เลยที่ ไลน์ แอดสามารถโปร